ชีวิตของคนเลี้ยงวัว เช้ามาก็ต้องเอาเขาออกจากคอก ออกไปเดินหากินหญ้าข้างนอก หญ้าหน้าแล้งก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ทองดำมาก่อนเลย ตามด้วยนางคูณ ดูแต่ละตัว เขาเดินตามกันเป็นเส้น วัวที่คนของคนอื่น แต่วัวบ้านนี้กระจัดกระจายจ้า ดูสินะ แต่ละตัวดูสินะ สังเกตดูนางคูณนะคะ ท่านผู้ชมสังเกตดูนะคะ เริ่มละค่ะ เริ่มละ เริ่มละ เริ่มงัดน้องละ เริ่มละ ดูงัดที่นั่น นั่น งัดแล้วนั่น นั่น งัดแล้ว ดูความดื้อ งัดทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะเล่นนั่นแหละจ้ะ เขาจะงัดเล่นกัน ชอบเอาหัวชนกันอย่างนั้นน่ะ ไปแล้ว ใกล้จะถึงละ ใกล้จะถึงหญ้าแล้ว หญ้าหน้าแล้งก็ไม่ค่อยมี ปลูกไว้ให้น้องกินอยู่จ้า อยู่อีกที่หนึ่งแต่ตัดมาให้น้องกิน แต่นี่ก็เอาไปเดินกินเล่นๆก่อน สายๆสักหน่อยก็จะไปตัดหญ้ามาให้เขากิน แล้วก็เสริมด้วยมาม่า มาม่าเขาก็ไม่ค่อยกิน เขาชอบกินหญ้าสด